ทำไม ทนายความถึงไม่เปิดเผยค่าวิชาชีพนะค่าว่าจ้างของทางทนายเนี่ยนะฮะ เวลาสอบถามเข้ามาคอมเมนต์สอบถามเข้ามาต้องให้โทรมาหรือนัดเจอหรือทักข้อความมานะ หลายคนนะผมเข้าใจนะว่าอยากจะรู้นะครับ บัดเจ็ตในการที่จะดำเนินคดีนะในการดำเนินคดีคดีหนึ่งแน่นอนฮะทำใจไว้แล้วนะว่าเวลามาปรึกษาทางทนายหรือต้องการให้ทนายดำเนินการทางคดีเนี่ยนะครับมันก็ย่อมจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาเหตุนะครับอ่ะสรุปให้ฟังเลยนะสาเหตุหลักใหญ่ใจความที่ทนายไม่สามารถที่จะบอกค่าวิชาชีพผ่านโซเชียลมีเดียได้นะฮะหรือผ่านช่องทางที่เป็นสาธารณะเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทางทนายเองเนี่ยก็จะมี มัญญาตทนายความนะครับในการกำกับเอาไว้เรียกว่า ความนะความผิดตาม มัญญาตทนายหรือพรบทนายความนะฮะที่จะเขียนกำหนดกำกับเอาไว้เนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่หลายข้อเลยนะครับผมหยิบยกมาข้อหนึ่งนะฮะก็คือห้ามประกาศโฆษณานะ ให้ผู้อื่นรับรู้นะครับในอัตราค่าว่าจ้าง ว่าความนะครับหรือแจ้งว่าจะว่าความฟรีนะ มีในข้อนี้เนี่ยมีสองข้อย่อยนะครับหนึ่งคือโฆษณาในส่วนของอัตราค่าว่าจ้างในการว่าความกับสองโฆษณาว่าจะว่าความฟรีนะ จะเห็นได้ว่าข้อนี้เนี่ย กำหนดกำกับเอาไว้ไม่ให้ทนายเนี่ยนะครับทำการโฆษณานะฮะค่าว่าจ้างนั่นเองนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาท่านทักมาหาผมนะหรือคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะบอกว่าผมไม่สามารถบอกในส่วนของค่าว่าความได้เพราะอะไรฮะสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าแต่ละคดีมัน detail มันไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเอารายละเอียดมาดูโอเคว่าเช่นยกตัวอย่างเรื่องของการฟ้องหย่าแต่ฟ้องหย่ามันก็มี detail อีกหลากหลายนะครับในส่วนของเรื่องคดีซึ่งต่างคนก็ต่าง เอ่อเหตุการณ์นะฮะอาจจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่มันเป็นข้อยิบย่อยทางคดีที่จะส่งผลต่อการแพ้ชนะคดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะประเมินค่าวิชาชีพนะฮะต้องดูเอกสารดูข้อเท็จจริงดูข้อกฎหมายต่างๆให้มันรอบด้านครบถ้วนก่อนนะฮะถึงจะกำหนดในส่วนของอัตราค่าว่าจ้างได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากว่าท่านนะต้องการที่จะ ดำเนินการนะท่านเตรียมในส่วนของค่าดำเนินการเอาไว้เลยครับหนึ่งก้อนนะ แล้วนะ ท่านก็ค่อยสอบถามทางทนายนะครับ ว่าเขาคิดอะไรยังไงนะ ในส่วนที่ถ้าปรึกษากฎหมายกันเสร็จแล้วนะ ส่วนว่าถ้าท่านมีบัตเจ็ตเท่านั้นเท่านี้ท่านก็ลองคุยกับทางทนายไปโดยตรงเลยนะครับว่าเขาทำไหวหรือเปล่านะก็ถ้า ไม่ไหวหรืออะไรยังไงท่านก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคอยู่แล้วครับที่จะ เลือกทางทนายท่านไหนก็ได้อาจจะไม่ใช่ผมเป็นทนายท่านไหนก็ได้นะครับในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าทุกคนก็เรียนกฎหมายมาเหมือนกันนะฮะในส่วนของการดำเนินการถ้าหากว่าไม่ใช่คดีเฉพาะทางที่มันลึกมากๆที่อาจจะต้องใช้ทนายเฉพาะด้านเนี่ย ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถว่าความให้ท่านเนี่ยได้หมดนะเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคอยู่แล้วท่านก็เลือกเอาที่ โดนใจนะเออโดนใจถูกใจนะฮะ นะเอออันนี้คือออกมาบอกนะให้ฟังว่าทำไมถึงทักมาหรือว่าคอมเมนต์มาแล้วก็ไม่สามารถบอกค่าวิชาชีพได้ประการต่อมาที่ทนายไม่สามารถบอกได้นะครับก็คือการันตีคดีของท่านว่าจะชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าท่านไปเจอลักษณะอย่างนี้เนี่ยรู้ไว้เลยนะคะ ทนายแท้เนี่ยเขาไม่บอกไม่การันตีอย่างนี้ครับ เพราะบิดผิดมรรยาททนายเหมือนกันครับผิดเหมือนกันฮะ ถ้าไปการันตีแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าคดีท่านแพ้หรือยกฟ้องมาเนี่ย ทนายโดนถอนใบอนุญาตนะฮะคนที่พูดอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านจะไป เค้นเอาจากทนายว่าจะชนะคดีหรือเปล่าเนี่ยผมผมก็บอกไว้เลย เวลามาถามผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าปัจจัยในการว่าความมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางทนายอย่างเดียวเพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้ระบบประมวลกฎหมายทนายเป็นแค่ก้อนหนึ่งนะฮะจากสามก้อนอีกสองก้อนก็คือพยานหลักฐานแล้วก็ผู้พิพากษานะฮะในการมองลงมาว่าพยานหลักฐานแล้วก็ข้อกฎหมายมันไปได้หรือเปล่านะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่งกาจของทางทนาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออไม่ได้เหมือนระบบของ เอ่อ common law แบบต่างประเทศนะท่านไปดูเวลาเขาไต่สวนของหนังอเมริกาหรือของอังกฤษใช่ไหมอันนั้นก็คนละระบบกฎหมายครับอันนั้นโอเคว่าอาจจะใช้ฝีมือของทนายแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีอาจจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในการโน้มน้าวคณะลูกขุนนะหรือโน้มน้าว ในส่วนของผู้พิพากษานะฮะในการนำเสนอ พยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงต่างๆแต่ประเทศไทยใช้ระบบประมวลกฎหมายทุกอย่างต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อกฎหมายและพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นทนายไปการันตีอะไรไม่ไม่ได้ฮะไอ้ท่านไม่ได้นะอย่างมากสุดก็บอกได้ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับถ้าหากว่าท่านรับกันได้นะก็เดินหน้ากันต่อไปด้วยกันได้นะครับ นะโอเคอยากให้เข้าใจถูกต้องตรงกันนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ